ฮะมันขยับหนูได้ไงเนี่ย ได้พร้อมนะครับ กลับมาก่อนไหม
พี่บอยขาพร้อมเปิดม่านการแสดงแล้วค่ะ วัน
พร้อม พร้อมมากๆครับ พร้อมมากๆ มัน ต้องบอกว่ามันเป็นละครเวทีที่สนุกมากๆ มันเป็น มันเป็นเรียกว่ามันเป็น musical comedy แหละนะครับ มันเป็น musical comedy มันเป็น musical ที่ตลกนะครับเอ่อเรามักจะทำ musical ดราม่านะครับที่ผ่านมาแต่ว่า เรื่องนี้มันเป็น musical comedy ที่บอกได้เลยว่ามันมันฮามาก ถ้าเผื่อคุณอยากมา มาสนุกมาหัวเราะมา enjoy แล้วก็มา แล้วมันก็มีความอิ่มเอมแล้วก็ซาบซึ้งด้วยเนี่ย เรื่องนี้โอ้โหมันมันตอบโจทย์มันตอบโจทย์หมดเลยครับ มันมันสนุกมากแล้วก็เป็นพื้นที่ให้นักแสดงหลาย ๆ คนได้มาปล่อยของกันแบบเยอะมากครับ มันมัน มันเต็มอิ่มมากๆ
การดึง การดึงนักแสดงก็อย่างเจมาแพรก็เป็นอะไรที่ใหม่ๆด้วย
ใช่ครับใช่คือต้องบอกเลยนะครับว่าโอ้โหผม <laughs> เขามีเสน่ห์มากครับคนนี้เขามีเสน่ห์มากๆเลย แล้วก็ คุณจะไม่เคยเห็นเขาทำอะไรแบบนี้นะครับเอ่อมันมันเหนือความคาดหมายมากๆ มันเขาหลุดจากจากกรอบที่เขาเคยเคยมีแล้วก็แบบว่า โอ้มันมันมีเสน่ห์จริง ๆนะครับ แล้วก็ทุกๆคนเลยตรงนี้เนี่ยนะครับ แต่ละคนอย่างที่บอกว่าได้ได้ปล่อยของกันกันเยอะแยะมากมาย อย่างแพรนี่คือบอกได้เลยว่า โอ้โห
สุดๆไปเลย
<laughs> จะเรียกว่าจะเรียกว่า โอ้โหต้องเขาอยู่ตรงไหนเนี่ยเราต้องมองเขาอะ
เออ
นะครับ แล้วก็มีนางเอกใหม่ที่ร้องเพลงเพราะมาก
ค่ะ
นะครับโอ้โหอันนี้ก็สุดยอดเอ่อเอ่อของพลังเสียงแล้วก็เสียงที่ที่ไพเราะแล้วก็หวานมากๆครับ
เหมือนตั้งแต่รอบ preview ก็กระแสดีคนพูดบอกต่อกันเยอะมากเลยค่ะพี่บอย
ใช่ครับใช่ครับ รอบ preview เรารอบ preview ไปแล้วสองรอบนะครับ แล้วก็เอ่อเสียงตอบรับในโรงละครนี่คือแบบโอ้โหมันมหัศจรรย์มากจริงๆ ผมผมไปยืนอยู่ ไปยืนยืนยืนอยู่ดูหันไปมองที่คนดูอะ ทุกคนมีความสุขอะผมเห็นสีหน้าแววตาของทุกคนคือมีความสุขมาก สนุกมากตลกมาก enjoy เอ่อหลายคนก็ลุกขึ้นมาเต้นตามอะไรแบบเนี้ยนะฮะมันมัน มันเออมัน ในในในภาวะ ที่บ้านเมืองเครียดๆกันอยู่นะครับ อันเนี้ยผมว่ามันมาทำให้คลายเครียดได้แล้วก็แบบเออ สนุกไปกับชีวิตอ่ะครับ
แต่ก็มี แต่ก็มีฉากน้ำตาให้เราได้เห็น
ก็ ก็มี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 อิ่มเอมมีซาบซึ้งอยู่ อันนี้เราก็ต้องอ่าก็ก็มีครับก็มีก็มีครับเพราะ
แต่อีกคนหนึ่งที่แบบเกินความคาดหมายคือพี่โต หนึ่งก็สุดๆเหมือนกัน
พี่ต้องเหน่งก็สุดๆแต่แต่อีกคนหนึ่งที่ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคืออยู่ไหนแล้วโอ้โหเขาไปอยู่ตรงนี้ <laughs> เขาอยู่ตรงนี้ครับอินทนนท์อินทนนท์คือแบบโอ้ยสุดยอดมากสุดยอดมากเขา คือ เขาอยากเล่นละครเวทีมากๆแล้วก็แล้วก็เอ่อพอพอติดต่อให้ลองมาลองออดิชั่นอย่างเงี้ยเขาก็แบบว่า เต็มที่มากๆเลย แล้วก็ทำออกมานี่คือแบบ โอ้ <laughs> ดีงามมากครับดีงามมาก
แต่ว่าพี่บอยเองก็เปลี่ยนบทจากครั้งก่อนมาเยอะ
คือคือคือในความในความ musical มันมีความหลากหลายอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราไม่ค่อยอาจจะไม่ค่อยได้ทำ musical comedy นะครับแต่ว่าเอ่อเรื่องนี้จริงๆก็คือทำไปเมื่อสิบปีที่แล้วแต่ผมว่าตอนนั้นมันอาจจะอาจจะเร็วไปนะมันอาจจะอาจจะเร็วเร็วไปกับกับช่วงเวลานะครับแล้วก็เอ่อ เอ่อ พอมาทำสิบปีผ่านไปมาทำอีกแล้วเราปรับนู่นปรับนี่อะไรเนี่ยผมว่ามันลงตัวกับกันเยอะมากมันลงตัวแบบโอ้โหมันมัน มันสนุกจริงๆมันสนุกจริงๆครับ
แต่หลายๆแต่หลายคนก็รีวิวว่าเออมันเกินคาดมากในโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยในฐานะคนทำแล้วเรารู้สึก
ใช่ครับ ใช้ใช้คำว่าเกินคาดครับรู้สึกรู้สึกดีมากกับกับกับคำนี้นะครับเพราะว่าอ่ะโอเคเรื่องนี้มันเหมือนกับว่าไม่ได้มาจากนิยายอะไร เอ่อแล้วมันจะสนุกได้ยังไงเอ่อเรื่องราวจะเข้มข้นแค่ไหนอะไรยังไงฉากจะสวยไหม costume จะสวยไหมฉากแสงสีเสียงจะเป็นยังไงเอ่อคนอาจจะไม่ค่อยรับรู้ถึงตรงนี้นะครับแต่บอกได้เลยว่า มันจะทำให้ ค่ำคืนของคุณมีความสุขมากๆถ้าคุณมาดูมัน มันสนุกมากมันตลกมากมัน มันอิ่มเอมมากจริงๆคือก็ไม่รู้จะ ไม่รู้จะ <laughs> ไม่รู้จะ พูดยังไงอีกแต่ว่าอย่างที่บอกครับถ้าเผื่อเห็นจาก feedback ของหลายๆคนมาดูแล้วคำว่าเหนือความคาดหมายนั้นน่ะ
อืม
จริงที่สุดครับ
อืมพี่บอยค่ะฝากกันสักนิดนึงไม่ผิดหวังแน่นอนกับละครเวทีเรื่องนี้
ไม่ผิดหวังแน่นอนครับกับวันสละโสดกับโจทก์เก่าๆครับมันมันสนุกมากๆในยิ่ง ในบรรยากาศเอ่อที่ที่มันมีความ สังคมกำลังเครียดอยู่ผมว่าอันนี้มันคลายเครียดได้เลยครับ
พี่บอยค่ะขออนุญาตถามในฐานะคนทำละครเวทีครั้งหนึ่งพระพันปีเคยเสด็จมาดูละครเวทีแห่งนี้ รู้สึกยังไงบ้าง
โอ้ <laughs> อ่า คือ ยัง ยังคิดถึงวันนั้นอยู่ครับวันยังคิดถึงวันนั้นอยู่อ่า อ่า คือเป็นวันที่สิบมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับเอ่อสมเด็จพระนางเจ้า สิริกิติ์ พระพันปีหลวงเสด็จมาที่โรงละครแห่งนี้แล้วก็มาทอดพระเนตรสี่แผ่นดิน The Musical คือยัง ยังจำโมเมนต์ได้เลยอะว่ารับเสด็จอยู่ตรงเนี้ยนะครับแล้วก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่าง อย่างหาที่สุดไม่ได้จริงๆนะครับแล้วท่านก็พูดคุย กับเราแบบ ชื่นชมแล้วก็พูดคุยบอกว่าสนุกมาก ดีมากอย่างเงี้ยแล้วแล้วแล้วคือมันก็ยังยัง นึกถึง ระลึกถึงบรรยากาศนั้นอยู่อยู่ตลอดเวลานะครับก็ก็ใจหายครับกับกับ กับการสวรรคตนะครับแต่ว่าก็ เราก็มีความรู้สึกดีๆที่ที่ที่ยังคงอยู่กับเราอยู่อยู่ ตลอดไปครับ
ในวันนั้นที่พระองค์ท่านเสด็จมาได้มีโอกาสตรัสอะไรกับพี่บอยไหมคะเรื่องเกี่ยวกับศิลปะด้านนี้อะไรอย่างเงี้ย
ท่านท่านทอดพระเนตรแล้วท่านก็บอกว่าชอบมากแล้วก็ชื่นชมนักแสดงทุกคนเอ่อได้ได้พูดคุยกับนักแสดงเอ่อหลังจากการแสดงอะไรเงี้ยครับก็ก็คือแบบ สนุกมากท่านก็บอกว่าท่านก็บอกว่าสนุกมากจริงๆเอ่อ นอกจากสี่แผ่นดินแล้วก่อนที่เราจะมีโรงละครแห่งนี้เนี่ยท่านก็เสด็จไปทอดพระเนตรเอ่อละครเวทีเรื่องแรกของผมคือวิมานเมืองที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเอ่อตอนนั้นเป็นปี ปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับแล้วก็ ท่านเสด็จไปแล้วก็ท่านก็ก็ชื่นชอบท่านตรงนั้นแล้วก็บัลลังก์เมฆท่านก็เสด็จอีกนะครับเอ่อเพราะฉะนั้นท่านมาทอดพระเนตรละครเวทีของเรานะสามเรื่อง ครับก็เป็น เป็นเป็น เป็นความทรงจำของเราที่แบบ ไม่มีวันลืมนะครับแล้วก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้จริงๆ
ยังมีคำสอนไหนที่เราสามารถนำปรับใช้กับละครเวทีหรืองานต่างๆของเราได้ไหม
เอ่อ ท่าน มา ท่านเสด็จมาเพื่อ เพื่อ enjoy เพื่อมาทอดพระเนตรเพื่อ เพื่อมาดูว่า ประชาชนเขามีความสุขกับอะไรนะครับเพราะว่าผมจำได้ว่าในใน ตอนที่ผมทำวิมานเมืองครั้งแรกเนี่ย คือมันก็จะมีฉากเป็นบาร์เป็นอะไรอย่างเงี้ยผู้หญิงก็มาเต้นเป็นบาร์อะไรอย่างเงี้ยก็ก็มีคนบอกเฮ้ยเราต้อง ลดทอนลงหน่อยไหมในวันที่ท่านเสด็จ ผมก็ไปถามเอ่อเอ่อ เอ่อ เอ่อเอ่อท่านผู้หญิงที่ใกล้ชิดท่านเลยนะครับ ต้องลดไหม ท่านบอกว่าไม่ต้อง ท่านอยากเห็นว่า คนดูทั่วไปดูอะไรยังไงแล้วท่านจะ enjoy แล้วท่านจะสนุกเพราะนั้นไม่ต้องลด เราก็ ปลาบปลื้มตั้งแต่ตรงนั้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คือบอกได้เลยว่า เป็นอะไรที่ที่ง่ายมากเป็นอะไรที่สบายมากแล้วก็ ท่านโอ้โห เวลาพูดกับเรานี่ก็คือยิ้มตลอดเวลา
โอเคขอบคุณค่ะพี่บอยค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ
เปิดนิดนึงนะคะ พี่บอยขออนุญาตกล้องนี้นะคะหนึ่งสองขอบคุณค่ะ
พี่บอยขอกล้องนี้ด้วยนะคะค่ะหนึ่งสองสาม
พี่บอยของกล้องนี้ครับ มีสองรูป
พี่บอยขอแบบนี้หน่อยได้ไหมคะอ่า ค่ะหนึ่งสองสามขอแนวตั้งนิดหนึ่งนะคะ
ขอบคุณค่ะพี่บอย แล้วเรารวมกันก่อน
พี่บอยคะกล้องนี้นะคะ โอเคค่ะ
แต่เป็นรุ่นโลกอยู่เลย ขอบคุณเลยไม่รู้สึกเลย
ครับ